คือผมมีปัญหาแบบ ฟันหน้าครับแบบเวลายิ้มเวลาอะไรรู้สึกเหมือนมันผุตอนไหนไม่รู้อะไม่ได้สังเกตแล้วก็รู้อีกทีก็คือเพื่อนทักแหละทักหลายคนอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมั่นใจ
วันนี้นะคะก็คือคนไข้มาด้วยอาการก็คือยิ้มไม่มั่นใจรู้สึกว่าฟันมีรอยดำแล้วก็แบบฟันห่างแล้วคนไข้เองนะคะก็ไม่รู้เลยว่าทำอะไรได้บ้างที่จะทำให้เขายิ้มได้มั่นใจขึ้นให้ฟันแบบขาวขึ้นก็คือจะเริ่มจากการตรวจฟันก่อนเห็นแล้วแหละว่าฟันของคนไข้ก็คือมีรอยดำซึ่งหลังจากที่ตรวจดูก็จะพบว่าก็คือมีฟันผุมีเหงือกอักเสบจากหินปูนสังเกตเห็นรอยดำบริเวณร่องเหงือกแต่ที่หมอขูดหินปูนไปเนี่ยก็คือเห็นรอยผุได้ชัดเจนขึ้นบางซี่หลังจากที่ขูดไปแล้วเนี่ยก็คือยังเป็นรูดำอยู่ซึ่งก็ตามแผนการรักษาคือจะต้องนัดมาอุดฟันก็คือเอาเชื้อโรคที่เป็นฟันผุออกไปแล้วก็มาอุดเป็นสีเหมือนฟันและหลังจากนั้นก็คือว่าในกรณีที่คนไข้อยากยิ้มได้มั่นใจขึ้นวิธีแรกนะคะที่ค่าใช้จ่ายที่ต่ำหน่อยก็จะเป็นอุดสีเหมือนฟันโดยการเติมช่องฟันอันต่อมานะคะก็คือจะเป็นการทำวีเนียร์ค่ะเบื้องต้นของคนไข้เคสของวันนี้นะคะก็คือมีการขูดหินปูนขัดฟันแล้วก็ประเมินฟันผุในเบื้องต้นแล้วก็ค่อยนัดคนไข้มาทำการอุดฟันในครั้งต่อไป
ผมรู้สึกแบบไม่มั่นใจเวลายิ้มครับแบบเหมือนแบบว่าฟันมันห่างยิ้มแล้วแบบมีฟันดำมีอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยมาปรึกษาคุณหมอว่ามีวิธีแก้ไขไหมอะไรเงี้ยเบื้องต้นก็คุณหมอประเมินแล้วก็ขูดหินปูนให้ครับหลังจากขูดอะไรไปก็พอส่องกระจกรู้สึกได้เลยว่ามันแบบสะอาดขึ้นเยอะเลยครับแล้วก็มั่นใจขึ้นระดับหนึ่งข้างหน้าครับเวลายิ้มแบบมันจะเห็นได้ชัดเลยข้างในอีกไม่เคยสังเกตตัวเองมาก่อนไม่มีอาการปวดอะไรเลยแต่พอคุณหมอขูดหินปูนให้อะไรเงี้ยก็เหมือนเจอเกิน5ซี่ได้อะไรเงี้ยคุณหมอก็อธิบายว่าฟันผมเนี่ยแบบมีคราบพักเยอะอะไรเงี้ยถ้าจะให้ดีคุณหมอก็แนะนำเป็นวีเนียร์ครับแต่พอดีผมมีปัญหาเรื่องเงินนิดหน่อยก็เลยแบบรักษาเบื้องต้นไปก่อนก็คืออุดฟันเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาดูกันครับ